สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มห้าจะมานำเสนอการทำงานของเซลล์ประสาท กับผมนายสิทธิศักดิ์ โพธิ์แก้วเลขที่ห้าครับ
ดิฉันนางสาวนริยา ธรรมจำรัสเลขที่ยี่สิบค่ะ ดิฉันนางสาวอภิสราสายบุญเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาวันพันดีเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
เซลล์ประสาทประกอบไปด้วยเดนไดรต์ เซลล์บอดี้ นิวเคลียส และเอกซอน ซึ่งจะมีไมอีลินชีทและชวานเซลล์ และโนดออฟเรนเวียร์
เซลล์ประสาท เซลล์ประสาทเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของระบบประสาทที่สามารถทำงานได้ เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากเนื้อเยื่อชั้นเอกโทเดิร์ม มีชื่อเรียกเฉพาะว่านิวรอน มีลักษณะแตกต่างจากเซลล์อื่น ๆ ในร่างกาย มีขนาดรูปร่างต่างๆ กัน หน้าที่ของเซลล์ประสาท หนึ่ง หน้าที่รับความรู้สึก โดยต้องมีสิ่งเร้ามากระตุ้น สอง เหนี่ยวนำให้กระแสความรู้สึกผ่านไปมาได้ โครงสร้างของเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทประกอบด้วย หนึ่ง ตัวเซลล์ สอง ใยประสาทมีสองชนิด คือ หนึ่ง เดนไดรต์ สอง แอกซอน ตัวเซลล์ มีรูปร่างหลายแบบอาจกลมรี หรือเป็นเหลี่ยม มีส่วนประกอบเหมือนเซลล์ทั่วไปทั่วไป คือ หนึ่ง นิวเคลียสอยู่ตรงกลางเซลล์ อาจมีรูปกลมหรือรูปไข่ เห็นนิวคลีโอลัสชัดเจน มีร่างแหโครมาติน กระจายอยู่ทั่วไปภายในนิวเคลียส สอง นิวโรพลาซึม เป็นไซโทพลาซึมของเซลล์ประสาท ภายในจะมีนิวโรไฟบริน ซึ่งเป็นเส้นใยเล็กๆ สานกันเป็นตาข่าย รวมทั้งมีบางส่วนกระจัดกระจายออกไปในส่วนของเดนไดรต์และแอกซอนด้วย นอกจากนี้จะมีไมโทคอนเดรียปริมาณมาก มีกอลจิคอมเพล็กซ์ และพบว่ามีเม็ดเล็กๆ ซึ่งย้อมติดสีน้ำเงิน เรียกว่านิสเซลแกรนูลซึ่งก็คือร่างแหเอนโดพลาซึม ชนิดขรุขระ และไรโบนิวคลีโอโปรตีน จะพบนิสเซลแกรนูลในเดนไดรต์ด้วย ใยประสาท คือส่วนของโพรโทพลาซึมเซลล์ที่ยื่นออกไปจากตัวเซลล์ ซึ่งมีสองชนิดคือ หนึ่ง เดนไดรต์ หน้าที่เป็นใยประสาทที่นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ สอง แอกซอน หน้าที่เป็นใยประสาทที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ แอกซอนเส้นที่ยาวๆ จะมีเยื่อของเซลล์ชวัน เรียกว่าเยื่อไมอีลินหุ้มอยู่ เยื่อไมอีลินเป็นสารพวกไขมัน เยื่อไมอีลินเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ชวัน แต่ละแอกซอนจะมีเซลล์ชวัน หลายเซลล์หุ้มอยู่ตรงบริเวณที่เป็นรอยต่อของเซลล์ชวันแต่ละเซลล์ เรียกว่า Node of Ranvier ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมอีลิน ดังนั้นการแลกเปลี่ยนอิออนจึงเกิดเฉพาะที่ Node of Ranvier ความหนาของเยื่อไมอีลิน จะแปรผันตามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของแอกซอน กล่าวคือ ถ้าแอกซอนมีขนาดโตจะมีแผ่นเยื่อไมอีลินหนา และช่วงห่างของ Node of Ranvier กว้าง ตามปกติกระแสประสาทจะเคลื่อนที่ในแอกซอนที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม ด้วยความเร็ว สิบสอง เมตรต่อวินาที แต่ถ้าแอกซอนที่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม กระแสประสาทจะเคลื่อนที่ได้ถึง หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที เยื่อไมอีลิน หมายถึงเปลือกชั้นในที่หุ้มใยประสาท ซึ่งถือว่าเป็นเซลล์เมมเบรนของเซลล์ชวัน เป็นสารพวกไขมัน มีคุณสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดี ทำให้กระแสประสาทเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เซลล์ชวัน หมายถึงส่วนเปลือกชั้นนอก เป็นเซลล์บางๆ ติดต่อกับเยื่อไมอีลิน ทำหน้าที่สร้างเยื่อไมอีลิน เพราะมีส่วนเยื่อบางๆ ติดต่อถึงเซลล์ชวัน Node of Ranvier หมายถึงบริเวณที่เป็นรอยต่อของเซลล์ชวันแต่ละเซลล์ เป็นบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม มีหน้าที่ช่วยให้กระแสประสาทเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว โดยการกระโดดข้ามที่บริเวณรอยต่อดังกล่าว ใยประสาทที่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม จะส่งกระแสประสาทด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที ได้แก่เซลล์ประสาทที่มีการส่งกระแสประสาทอย่างรวดเร็ว เช่น เซลล์ประสาทรับความรู้สึกเกี่ยวกับแสงเสียง และการทรงตัว หรือเซลล์ประสาทนำคำสั่งของกล้ามเนื้อและต่อมต่างๆ ใยประสาทที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม จะนำกระแสประสาทได้ด้วยความเร็วประมาณ สิบสอง เมตรต่อวินาที ได้แก่เซลล์ประสาทรับความรู้สึก และนำคำสั่งของระบบประสาท เอ เอ็น เอส ซึ่งควบคุมการทำงานของอวัยวะภายใน ทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กทำงานอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งนี่คือภายในแอกซอนนะคะ เราจะแทนสามเหลี่ยมเป็นโพแทสเซียมไอออน และแทนหกเหลี่ยมเป็นโซเดียมไอออนค่ะ โดยนี่คือภายนอกเซลล์ และนี่คือภายในเซลล์ค่ะ เราจะสามารถวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างภายนอกเซลล์ และภายในเซลล์ประสาทได้ค่าประมาณ ลบเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์ และภายในเซลล์มีกรดนิวคลีอิกและโปรตีนค่ะ และเราจะซูมเข้ามาดูภายในเมมเบรนกันนะคะ โดยเราจะพบประตูทั้งหมดสองแบบ ตัวปั๊มอีกหนึ่งแบบ สีน้ำตาลจะเป็นประตูของโซเดียมค่ะ สีเขียวจะแทนประตูของโพแทสเซียม และสีชมพูจะแทนโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มค่ะ
การส่งกระแสประสาทบนแอกซอน ในแอกซอนมีสารภายนอกเซลล์เป็นบวกและมีโซเดียมไอออนสูงกว่าภายในเซลล์ ภายในเซลล์มีค่าเป็นลบและมีโพแทสเซียมไอออนมากกว่าภายนอกเซลล์ ระยะพักระยะนี้ ช่องโซเดียมที่มีประตูและช่องโพแทสเซียมที่มีประตูจะปิด ไอออนยังคงเข้าออกผ่านเลนส์โซเดียมไอออนและโพแทสเซียมไอออน โดยมีโซเดียมไอออนและโพแทสเซียมไอออนปั๊มที่รักษาศักย์ไฟฟ้าระยะพักไว้ที่ประมาณติดลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์
ระยะ Depolarization เมื่อถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้า ช่องโซเดียมไอออนจะเปิดออก โซเดียมไอออนไหลเข้าเซลล์ ทำให้ค่าความต่างศักย์ลดน้อยลงจนถึงระดับ threshold จะเกิด Action Potential ระยะ Depolarization ช่วงหลัง ช่องโซเดียมไอออนจะเปิดเพิ่มมากขึ้น โซเดียมไอออนไหลเข้าเซลล์มาก ค่าความต่างศักย์มีค่าเพิ่มขึ้นจนเป็นบวก ช่องโพแทสเซียมไอออนก็ยังคงปิดอยู่ค่ะ
ระยะ รีโพลาไรเซชัน ช่องโซเดียมไอออนปิดแบบไม่พร้อมใช้งาน ช่องโพแทสเซียมไอออนเปิด ทำให้โพแทสเซียมไอออนออกจากเซลล์ ค่าความต่างศักย์จึงมีค่าเป็นลบอีกครั้ง ระยะ ไฮเพอร์โพลาไรเซชัน ระยะนี้ช่องโซเดียมไอออนปิดแบบพร้อมใช้งาน เตรียมรับการกระตุ้นครั้งต่อไป ช่องโพแทสเซียมไอออนยังคงเปิดอยู่ ทำให้โพแทสเซียมไอออนไหลออก ความต่างศักย์ไฟฟ้ามีค่าเป็นลบมากกว่าระยะพัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ประตูจะปิด ทำให้ความต่างศักย์ไฟฟ้ากลับมาสู่ระยะพัก คือ ลบเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์ การเกิดกระแสประสาท เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ เนื่องจากระยะพักมีศักย์ไฟฟ้าประมาณ ลบเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์ เมื่อมีสิ่งมากระตุ้น จนเพิ่มถึง ลบห้าสิบ มิลลิโวลต์ ทำให้เกิด Action Potential เมื่อโพแทสเซียมไอออนไหลออก ทำให้ความต่างศักย์กลับมาเป็นลบอีกครั้ง จนมีค่าเป็นลบมากกว่าระยะพัก และเมื่อเวลาผ่านไป ความต่างศักย์จะกลับเข้าสู่ระยะพักเช่นเดิม